สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกันค่ะ เราจะทำเป็น yogurtbark นะคะเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นขนมหวานที่เอาไว้กินเล่นโดยที่เราไม่อบไม่นึ่งไม่ผ่านความร้อน แต่ว่าต้องใช้ตู้เย็นนะ เพราะว่ามันจะเป็นโยเกิร์ตที่แช่แข็งเป็นแผ่นๆบางๆ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งเป็นพวกแบบว่าผลไม้หรือว่าธัญพืชต่างๆนะคะ เอาไว้กินเวลาที่เราอยากของหวานใครที่กำลังแบบลดน้ำหนักหรือว่ากำลังคุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ถือว่าช่วยได้นะ คือมันก็ยังมีความอ้วนแหละ มันขึ้นอยู่กับของที่เราใส่เนาะ แต่ว่ามันก็จะอ้วนน้อยกว่าการกินขนมทั่วไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราก็จะมีโยเกิร์ตค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ มีผลไม้ วันนี้จะมีองุ่น มีกล้วยนะคะ มีถั่ว ซึ่งถั่วอะไรก็ได้ วันนี้เราใช้เป็นเม็ดมะม่วงนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกราโนล่าที่แถมมากับโยเกิร์ตนะ แล้วก็มีอันนี้จะมีความอ้วนนิดนึงก็คือเป็นเราใช้เป็นคิทแคทสตรอเบอรี่นะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมหวานเข้าไปนิดหน่อยนะ วัตถุดิบของเราก็มี ประมาณนี้เพื่อนๆมีแค่นี้เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเอาตัวโยเกิร์ตของเราเนี่ยนะคะเพื่อนๆเทลงไปในถาด ซึ่งถาดหรือว่าภาชนะของเพื่อนๆแบนๆเนี่ยมันจะต้องรองด้วยกระดาษไขหรือว่ากระดาษรองอบหรือก็ วันนี้กระดาษรองอบเราหมด เราก็เลยใช้เป็นกระดาษฟอยล์แทนนะคะ ซึ่งมันก็ สามารถใช้แทนกันได้นะ พอเราเทโยเกิร์ตลงไปแล้วก็เกลี่ยเขาให้มีความบางตามที่เราต้องการนะคะ ความหนาความบางแล้วแต่เรานะ จริงๆใครไม่ชอบกรีกโยเกิร์ตใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมดาได้ แต่เรารู้สึกว่า โยเกิร์ตธรรมดาสำหรับเรามันเหลวเกินไปหน่อยนะคะ เวลามาทำเป็นแบบบางอย่างเงี้ย พอเราเกลี่ยจนได้ความบางที่เราต้องการแล้วนะคะ แนะนำว่าอย่าให้มันบางมากเกินไปนะเพื่อนๆ เวลา ที่มันแบบแข็งแล้วอ่ะ มันจะ ละลายได้ง่ายนะคะ เวลาที่เราออกมากินนะ ถ้าบางเกินนะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งต่างๆของเรา ซึ่งจะมีทั้งผลไม้กราโนล่า มีถั่วต่างๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่อะไรยังไงนะ อันนี้นะคะเพื่อนๆพอเราแต่งหน้าเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยโรยท็อปปิ้งเรียบร้อยเราก็จะ เคาะเขานิดนึง เพื่อให้ตัวท็อปปิ้งเนี่ยนะคะ มันติดลงไปในโยเกิร์ตนะ เวลาที่เราเอาออกมาหั่นมาตัดเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดออกเยอะ แบบนี้เรียบร้อยละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเขาไปแช่เย็นได้เลย แช่ช่องฟรีซนะเพื่อนๆ เพื่อให้เขาแข็งตัว รอจนกว่าเขาจะเซตตัวแข็งตัวดีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาเขาออกมาหั่นมาตัดมาหักกันนะคะ อันนี้เอาไปแช่ได้เลย หลังจากที่เราแช่เย็นนะคะ จนเขาเซตตัวดีเราก็เอาเขามาตัดเป็นชิ้นๆได้เลยนะ ซึ่งเราจะตัดเป็นทรงไหนก็ได้นะคะ จะตัดขอบออกให้มันดูดีหน่อยก็ได้ หรือว่าไม่ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราหั่นเป็นชิ้นๆก่อน เอาให้ดู มันก็จะเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าตาของ yogurtbark ของเราในวันนี้นะ อร่อยทำง่ายนะคะ ไม่อบไม่ต้มไม่ทอดแค่เอาไปแช่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มันไม่อ้วนเท่าไหร่ด้วยนะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่ากำลังคุมอาหารนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดู เวลาน้ำตาลตกเนี่ยเนาะ ก็ลองดูค่ะ อร่อย ทำให้เราสดชื่นมากขึ้นด้วยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ